ครั้งแรกของการเล่นหนังเลยไหมคะ เชิญน้องนุ๊กค่ะ
เป็นเป็นเรื่องแรกของนุก
เรื่องแรก
เรื่องแรกของนุกครับผมเป็นเรื่องแรกที่
ครับ
ที่ ได้มีเป็นภาพยนตร์เป็นหนังที่ได้เข้าโรงแบบนี้
ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะการแสดงเป็นตัวเองค่ะนุ๊กคะ
ครับ
เป็นรับบทอะไรในภาพยนตร์เรื่องนี้
เอ่อนุกก็รับบทเป็นเป็นเป็นตัวเองเลย
เป็นตัวเอง
แสดงเป็นเป็น feel จริงๆของตัวเองเลย
ค่ะ
รับบทเป็นเป็นเป็นเพื่อนกับปาย
เป็นเพื่อนปาย
spoil ได้ไหม
spoil ได้ไหมนิดนึง
อ่าก็เป็นเพื่อน
ได้ได้ครับ
เป็นเป็นเป็นเด็กวัยรุ่นเด็กวัยรุ่นที่ที่เรียนจบกันแล้วต่างคนต่างเรียนจบก็มาก็ได้มาทำงานอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็จริงแต่ถ้าถ้าภาพถ้าภาพรวมแล้วก็จะเป็นจะเป็น feel ออกมาจากตัวตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแล้วไปไปเป็นถ้าพูดถึงภาพยนตร์จริงๆถ้าตามหลักนุกจะเป็นคู่พระ ปายจะเล่นเป็นตัวนาง ยากไหมคะที่จะต้องเล่นเป็นตัวเองให้ทุกคนได้เห็นพระนาง เป็นเถอะวันนี้
พระนาง
ใช่
ก็ ก็รับรับบทคล้ายๆกันเลยครับผมก็เป็นเพื่อนกับนุ๊กธนดลมาแล้วก็
ใช่
เรียนจบแล้วก็แยกย้ายกันไปทำงาน
ทำงาน
ครับแล้วก็กลับมีโอกาสก็กลับมาพบกัน
ค่ะ
วันหนึ่งอยากจะไปเที่ยว
ใช่ครับ
อ่าอยากจะ
ค่ะ
อยากจะชวนเพื่อนๆที่โอ้เกือบจบเรื่องแล้วพูดไปพูดมา
เกือบจบเรื่องแล้ว
ใกล้แล้ว
แล้วทั้งเรื่องนักแสดงคนไหน คัดน้อยที่สุดเล่นดีสุดคือผู้กำกับบอกผ่านเร็วที่สุดดูใบหน้าเลยค่ะ
พ่อพี่ไหมพ่อพี่ สองคำกับทองอยู่เบิดมือ
<laughs>
เอาเอานับ เอานับแค่คนที่นั่งอยู่ตรงนี้
เอาแค่ตรงตรงนี้ก็ได้อะดูดูใบหน้าแต่ละคน
อ๋อ ก็ พี่นุกธนดลครับ
พี่นุธนดล
ใช่ใช่ใช่
คือคนที่คัดน้อยที่สุด
ใช่ครับ
แล้วบอกว่าผ่านเลย
ใช่ครับ กล้อง speed นักแสดงพร้อม Set and action
มึงเสร็จหรือยังเนี่ย
เฮ้ย แต่งชุดอะไรของมึงเนี่ย เนี่ยปกคอเสื้ออะไรเนี่ยทำไม
ก็มึงบอกให้กูใส่มาแบบนี้กูก็ใส่แบบนี้ดิ
มันใส่แบบนี้ไม่ได้ไหนหันมาทางนี้ดิ ปกคอเสื้อตรงนี้มันไม่ได้ แล้วมึงมองหน้ากูทำไมเนี่ย ใส่ลงไปเนี่ยปกคอเสื้อตรงนี้เนี่ย
เอ
โอ้แต่งตัวก็ไม่เรียบร้อยอ่ะ
อแล้วกูแต่งเอง
เดี๋ยวก็ ไม่เข้าเรียนหรอกเนี่ย
มึงเป็นแม่กูหรือไงเนี่ยมึงมาจัดให้กูขนาดเนี้ย
เอา
มึงก็ไม่เรียบร้อยเหมือนกันนั่นแหละ ดูดิ เออไปไป
อ่า
อะไรของมึงเนี่ย
ไปจะไปตอนนี้ไหมไปมามา
ไปไหนทางไปถึงทางนี้
เออไป
เออไป
ขาดโอเค
โอ้
โอ้โห ผู้กำกับพอใจไหมคะ
พอใจครับ
พอใจเพราะว่าอารมณ์เขาเป็นไงบ้างให้คะแนนเขาก่อนหน่อย
มัน ให้คะแนนสักโอ้ถือว่า มือใหม่ถือว่าเล่น
ดูคะแนนจากเสียงดีกว่า
อ่ะผมอยาก
ชอบไหมครับ
เอาปรบมือชอบปรบมือค่ะ
ปรบมืออีกครั้งหนึ่งฮะ โอเค
แต่ในหนังมันจะมีเป็น มีหลายอารมณ์ครับมีทั้งอารมณ์เฮฮา
ค่ะ
แบบนี้ก็มีต้อง
ครับแบบนี้
แบบนี้
รอติดตามใช่ในเรื่องเลยโอ้ยเยอะมากหลากหลายอารมณ์
ก็มี แล้วก็อารมณ์เศร้าก็มีอะไรอย่างเงี้ยใช่
สัมภาษณ์นุกปายต่ออีกไหมฮะคุณปอครับ
ไปไป
อ่ะ
ครับ
อารมณ์แบบเมื่อกี้แหละ เป็นไงเขินไหม เราหลายเทคไหมในภาพยนตร์
ก็ ก็ถามว่าหลายเทคไหมก็จนเหนื่อยครับจนบอกจนบอก
ไม่นะ ไม่นะ
ไม่ไม่หลายเทคเหรอ อุ้ยส่งเลยหรอกผิดมา ก็
จริงจริงจริงเราจริงๆก็ไม่หลายเทคนะไอ้ที่เราเล่นกันอย่างเงี้ย
ผม
ใช่ค่ะแต่
ผมว่าเรื่องนี้พี่ปายเล่นดีนะครับ
ค่ะ โอ
คือคือมีมีความมีความตั้งใจสูงมาก
้ ค่ะ
กับกับเรื่องนี้มีสปิริตสูงมาก
คืออาจจะมีคอมเมนต์ว่าน้องปายเล่นแข็งเล่นอะไรจริงๆปายเล่นดีนะผมบอกเลยว่าเขาไม่เคยเป็นนักแสดงมาก่อนแล้วก็
ทำ
ค่ะ
แบบ คือพี่ก็ตรวจงานตลอดแล้วก็นั่งดูหนังตลอดอีปายมันเล่นดีนะเดี๋ยวคุณไปดูในโรงแล้วคุณจะรู้ว่า น้องเล่นดีกว่าที่คิดอีกนะครับ
ไป สิ่งที่คุณต้องทำการบ้านหนักสุดเลยที่ได้ยินคำว่าเล่นดีในครั้งนี้ คุณทำการบ้านมากน้อยขนาดไหนคะเนี่ย
ก็คือตามจริงเราทุกคนจะได้รับบทปึกหนึ่งเลย
ค่ะ
แต่ช่วงนั้นเราไปงานเกือบทุกวันเลยครับผม
ค่ะ
แต่มีนุกธนดลเนี่ยแหละเอาบทมานั่งซ้อมมานั่งอ่านเราก็เลยได้เตรียมตัวว่าฉากนี้มันก็น่าจะเป็นประมาณนี้เพราะเราเป็นคนที่ชอบดูหนังอยู่แล้ว
อ่า
ก็เลยก็เลยลองดูว่าเออจินตนาการดูว่ามันจะต้องออกมาประมาณนี้ประมาณนี้ครับผมก็ก็
ค่ะ
ก่อนหนึ่งก็ขอบคุณนุกที่แบบว่าคอยซ้อมให้ด้วยก็ขอบคุณมากๆครับ
อ๋อซ้อมบทกันตลอดเนาะ ธนดลล่ะคะการบ้านของคุณที่หนักมากแล้วต้องส่งเพื่อนๆแล้วคุณต้องเป็นพระเอกในเรื่องเลยอะ การบ้านที่คุณต้องทำตลอด
ก็ถ้าถามว่าการบ้านจริงๆแล้วการที่เล่นหนังเล่นหนังเล่นละครอะไรเงี้ยนุกจริงๆนุกก็ยังไม่เคยที่จะจะจะผ่านหนังใหญ่หรือผ่าน
ค่ะ
ผ่านเป็นเป็นภาพยนตร์มาเหมือนกัน นุกก็ในบางครั้งก็ถาม ถามเบสบ้างถามพี่ๆบ้างอะไรเงี้ย ก็น่าการบ้านของนุกน่าจะเป็นอารมณ์มากกว่าครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เวลาเศร้า เวลาเหงาเวลาสนุกอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้คือการบ้านเลยแล้วก็
ค่ะ
เราก็จะมาคุยกันว่าเออเราเราได้บทตรงไหนตรงนี้เราควรจะเล่นยังไงอะไรเงี้ยก็ปรึกษากันแล้วก็ปรึกษาผู้กำกับปรึกษาเบสด้วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็อยากฝากพี่ๆทุกคนนะครับ มาดูหนังเรื่องนี้นะครับผมพวกเราสร้างด้วยความตั้งใจของพวกเราจริงๆครับสร้างด้วยทีมของพวกเราเองนะครับผมก็ อยากให้มาดูกันนะครับผมอยากให้เปิดใจดูนะครับใช้หัวใจในการรับชมด้วยนะครับผม
ค่ะ
ก็ฝากด้วยนะครับผม
ค่ะผู้กำกับน้องเบสค่ะนุ๊กธนดลล่ะคะบอกอ้อนหน่อยอ้อนหน่อยเชิญค่ะ
ครับผมก็ฝากพี่ๆหน้าเวทีแล้วก็ใน stream live แล้วก็ทุกๆคนในในประเทศไทยนะครับผมก็ พวกเราอย่างที่น้องเบสพูดน้องออฟพูดนะครับพวกเราตั้งใจกันจริงๆครับในภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของของในตัวนุกด้วยในตัวปายด้วยแล้วก็ในน้องๆพี่ๆน้องๆศิลปินในสังกัดสิงห์มิวสิกทุกท่านนะครับผมก็ใช้ใจดูนะครับผมนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในภาพยนตร์ หนังเฟื่อนนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะนุกค่ะ บ๊ายบายเชิญครับ
ก็ ขอฝากภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของปายด้วยนะครับเป็นภาพยนตร์เรื่องเฟื่อนนะครับ ก็ใช้ใจทำเต็มร้อยเต็มที่กับทุกๆโอกาสที่ได้รับเสมอนะครับวันนี้ก็ถือว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ได้ทดลองได้ลองได้ลอง การแสดงเป็นครั้งแรกนะครับอาจจะ อ่าไม่ ไม่สมบูรณ์ไม่ perfect แต่ก็ทำจากหัวใจทำด้วยความตั้งใจครับฝากไว้ด้วยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับ
ผู้กำกับพระนางแล้วก็ผู้อำนวยการสร้างที่สุดแล้วนี่คือน่าจะดีใจมากนะคะพี่สิงห์
ครับ คือจริงๆถามว่าดีใจไหมคือดีใจทุกครั้งที่ได้ทำงานให้เด็กๆที่ได้เปิดโอกาสให้พวกเขาได้ทำงานกัน แล้วก็เราเป็นเหมือนคนที่คอยผลักดันหาโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรให้พวกเขาทำกันนะครับซึ่งก็จะได้เห็นก้าวก้าวเดินที่เติบโตไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับในหลายๆมิตินะครับซึ่งปีหน้าก็จะมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยที่น้องๆจะต้องทำแล้วก็พัฒนาตัวเองเพิ่มศักยภาพนะครับในอนาคต
ค่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยครับภาพยนตร์เรื่องแรกของนุกกับปายแล้วก็หลายๆท่านก็เรื่องแรกนะฮะ วันนี้เข้าสู่โรงภาพยนตร์แล้วนะครับก็ในอีสานเนี่ยมีเกือบทุกจังหวัดเลยนะครับส่วนภาคอื่นก็อย่างที่เรียนไปก็คือเช็คเช็ครอบฉายได้นะฮะจากเพจที่นอยฟิล์มแล้วก็
ค่ะ
Facebook ส่วนตัวผมแล้วก็ส่วนวันที่ ยี่สิบห้า ก็จะมีฉายในกลุ่มปิดออนไลน์ให้ พี่ พี FC ที่อยู่ต่างประเทศหรือ พี่ พี FC ที่ไม่สะดวกเดินทางไปโรงภาพยนตร์ได้ชมกันหรือพี่ๆที่ชมแล้วอยากชมอีกแล้วไปเมาส์มอยกันในในไลฟ์นะครับก็จะมีสามรอบด้วยกันมีรอบเที่ยงหนึ่งทุ่มตรงและก็สี่ทุ่มตรงนะฮะสามรอบวันที่ยี่สิบห้าวันเดียวเท่านั้นก่อนฉายจะมีน้องๆนักแสดงมานั่งแบบนี้เลยแล้วก็พูดคุยทักทายก่อนเข้าสู่การฉายจริงในทุกๆรอบนะครับก็ฝากอุดหนุนบัตร live stream ด้วยฮะสามร้อย สามสี่ห้านะฮะสามร้อยสี่สิบห้าบาทในวันที่ยี่สิบห้านี้นะครับ